ก็ต้องรอดูในท้ายที่สุดนะครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงจะมีการย้อนกลับไปถึงปี 63 หรือไม่นะครับเพราะผมมีหลายใบเหมือนกันนะเดี๋ยวต้องค่อยว่ากันนะ
ครับ
ช่วงนี้เนี่ยตำรวจงานหนักหน่อยนะครับแต่ว่าไปดูแนวทางการทำงานของตำรวจกันหน่อยโดยทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเขาได้กำหนดแผนปฏิบัติการเร่งรัดใน 5 ด้านนะครับภายใต้แนวคิดที่ชื่อว่า Police Home นะดูแลทั้งบุคลากรซึ่งหมายถึงตำรวจและก็เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเพื่อฟื้นความเชื่อมั่นศรัทธาจากประชาชนคืนมาครับ โดยเรื่องนี้นะครับทางด้านของพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้มอบแนวทางการบริหารราชการสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้กับทุกหน่วยทั่วประเทศเพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลโดยจะเน้นหนักไปที่ 4 เรื่องที่ต้องทำทันทีนะครับก็มีเรื่องของการแก้ไขปัญหายาเสพติดการดูแลนักท่องเที่ยวการปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีและการดูแลสวัสดิการและขวัญกำลังใจของข้าราชการตำรวจ พร้อมกับมีการกำหนดแผนปฏิบัติการเร่งรัดหรือที่เรียกว่า Quick Win นะใน 5 ด้านทำสิ่งที่ทำได้รวดเร็วสร้างผลลัพธ์เป็นรูปธรรมและเห็นผลชัดเจนมากที่สุดนะครับภายใต้แนวคิด Police Home นะประกอบด้วยด้านบุคลากรระบบสวัสดิการความสามัคคีความเป็นธรรมและช่องทางการสื่อสารภายในองค์กรและการสร้างภาพลักษณ์ตำรวจที่ดีให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นศรัทธาด้วย ด้านบุคลากรนะครับอย่างเช่นเรื่องของการลดเวลาประชุมลดความซ้ำซ้อนของการรายงานเหตุลดภาระพนักงานสอบสวนด้านระบบสวัสดิการก็อย่างเช่นการลดภาระค่าใช้จ่ายให้กับข้าราชการตำรวจจบใหม่และตำรวจชั้นผู้น้อยการสร้างความสามัคคีความเป็นธรรมนะครับอย่างเช่นให้ตำรวจที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมสามารถที่จะร้องเรียนได้รวมไปถึงการสร้างภาพลักษณ์และความเชื่อมั่นศรัทธาแก่ประชาชนก็จะมีการสานต่อโครงการทำดีมีรางวัลและมีการสร้าง Police Hero อีกด้วยครับ
พักกันก่อนสักครู่นะครับคุณผู้ชมช่วงหน้าเดี๋ยวไปติดตามประเด็นทางด้านเศรษฐกิจกันบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายคนห่วงว่าราคาผักจะขึ้นไหมมันใกล้จะกินเจแล้วนะฮะเดี๋ยวกลับมาติดตามช่วงหน้าเราส่งทีมข่าวไปสำรวจมาเรียบร้อยครับ